หนึ่งสี่ห้าครับผม
สี่เจ็ดเจ็ด
เขียนตัวนี้คือ
นี่แหละเลขมาอื่นนะ
สี่เจ็ด
เอาเขียนเลย
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เขียนใหญ่ๆนะ
แปดห้า
แปดห้าบ่ปู
เออแปดห้าแปดเจ็ด
แปดห้า แปดเจ็ด
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองห้า
สองห้า
สองเจ็ด
สองเจ็ดบ่ปู
สองเจ็ด
เก้านี่บัดนี้ปู
เก้าโตสี่ให้ให้มันครบสิบคู่ เปิ้ลเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า
มันก็เจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดโอเคเออ สิบเอ็ดแล้ว
จะคูณแปดคู่เท่านั้นตัว
หกแปดแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้าเก้าคู่ตัวตัวบอกไปว่าสี่สิบเอ็ดอยู่ข้างไหน
เจ็ดเจ็ด กับหยังปู
เอาเลขเบิ้ลนะว่าเบิ้ลเจ็ดกับเบิ้ลเก้านั่นแหละ
เจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า
อ่า
เจ็ดนั่นแหละปู อ้าวไปยังหน่อยก็เก้ายี่หรอก
อ่า
ใส่มันมันตัวไหนปู่
บ่หายเต็มยังวะ
นี่
ว่าให้เตรียม
นี่ไง
ชุดพิเศษก็สนิปูเมื่อนี่
เลขสามตัว
สามตัวไม่สุดเดียว
เก้าห้า
เลขสามตัว ว่าเน้นให้สุดเดียวเท่านั้นละเก้าหาหนึ่งเท่านั้นแหละ
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้านี่ปูปูบอกเก้าหนึ่งห้านี่ที่แรกนะ
อ่า เก้าหนึ่งหากับตัวเดียวกันนั่นแหละ
เก้าหาหนึ่ง
ครับผม
ให้คู่เดียวไม่ต้องให้ร้ายมันออกมาออกเลย
อืม
ครับผมเอาเนี่ยไหนนะปู
เน้นเลขติดหา
เน่น
กับติดอันนี้หนึ่งเท่านั้นแหละ
ติดหาก็ติดหนึ่ง
สี่ห้าแปดห้า สองห้าหนึ่งห้าไม่มี เอากระติบหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่ง
มันไม่ อ่าเลขติดหนึ่งมีสามหางอ่ะ
เพชรขาดมันขาดสี่หนึ่ง สี่หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งหาบ่มี
สี่เจ็ด
บ่มีแล้วมันจะมีอยู่ในท้ายมัน
แล้วจะเป็นสิบสองหรือไม่บาท
สี่หนึ่ง
อยู่ในท้ายเลขสามตัวนั่น
สี่ห้าสี่เจ็ด
โยมพ่อ
ครับ
มันอยู่ในท้ายเลขสามตัวเด้
เอาอย่าเลือกตัดเลย
สี่เจ็ด
ก็แล้วกันเอฟซี นะครับ
นี่
เขียนเลขสี่ให้มัน
ก็นี่แหละ
ทางคนสุรินทร์เพิ่นเขียนเรานั่งบ่ล่ะนะ
งามๆบ่แม่นบ่ใบไม้
เขียนเขียนไว้ไว้อยู่นี่เรื่องยังสิบ่เอามาหัก
เก้าเก้าเนาะ เพิ่นบ่ไปเที่ยวลาวมันบ่ทางน่ะ
<laughs>
แค่เพิ่นหมู่น้ำเพิ่นหรอก
เพิ่นบ่มักสาวลาว
อ่าเท่านั้นแหละ โชคลาภให้ร่ำให้รวย เอฟ ซี
เอาสำหรับแนวทางตำลาวปู่เสือ
อืม
วันที่สี่กรกฎาคมหกแปด
ครับ
วิ่งสี่กับห้า จับคู่สามตัวเก้าหนึ่งห้า หนึ่ง ห้าเนี่ย เอฟ ซี ตัดเอาเองก็แล้วกัน ใส่หนึ่งห้าก็สิเต็มพอดี เออ บาทนี้สองตัวนะครับสี่หนึ่งสี่ห้า สี่เจ็ดแปดหนึ่ง แปดห้าแปดเจ็ดสองหนึ่งสองห้าสองเจ็ด เบิ้ล เจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า
อืม
ขีดเส้นใต้สีแดงสี่หนึ่งสี่ห้าแปดหนึ่งแปดห้าสองหนึ่งสองห้า
ขีด
อืม
ครบบ่ปูครบบ่
แต่แล้ว อ้าวพอพอ
ตำเล่าว
พอดีวะ
สุดรวยแล้วเนี่ย
ด้วยแท้ๆปูวะ
สุดเงินล้านฮะ
จุดรวยจุดรวยเอาไปรวยเด้อ เอฟ ซี นะครับปู่เสือไม่ธรรมดานะครับ
อืม
เข้าทุกงวด
เขาทุกงวด
มือนี้พิ
อาทิตย์หนึ่งสามมื้อบ่หลุดจากหัวได้ละ
มือนี้พิเศษจังน้อยให้น้อยโตลง
ครับ
ขาดไปหนึ่งคู่นะครับ
ถ้าให้ จะมาให้สิบสองสิบสองคู่ทุกงวด
ให้พี่น้องเอฟ ซีเอาตัดไปเอาตัดเอาหนึ่งหา
ใช้ปูปากกาแดง
กับเก้าหาก็จะเป็นโตกลัวคือเก่าละ
ผมเก็บไปน้ำเรานะ
นะครับ
อ่ะเอาปากกานี่แหละวงกลม
ผมปูแล้วมักโตอยู่แล้วกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะปูเรื่องมักเบาครับสุด
ใช่คน
อ่าไม่รัดลงลงแล้วก็เต้นแล้ว
สาธุสาธุ เออเต้นไหนบ้างแน่
เป็น ปูวงกลมให้ผมแน่นี่
เต้นแล้วทั้งผ้าไหมทั้ง อ่าสิ้นไหมผ้าไหมกราบขอบพระคุณปูมากๆพาจะลงพ่อ
อืม
ใส่ปูนี่ก็
นะครับ อ่าปูท่าเก็บเราปู
สี่คู วงกลมเลยปู
อ่าสาธุสีแดงก็คงเลยแหละ
ขีดแดงก็หูเดี๋ยวผมสีวงกลมให้เด้อปูเด้อ
อ่ะ เอาแต่
เอานี่นะครับ
บนล่างเด้อ
วงกลม เดี๋ยววงกลม
เรียกบนล่างบนล่าง
อืม อืม
วันที่สี่
อืม
วันศุกร์วันศุกร์ที่สี่
วงกลม
อ่านั่นละ
วงกลมให้เน้นๆ คือวันศุกร์ที่สี่ มาปูเนาะ อ่ะนะครับผมปู่เสือสายเขมรนะครับเพื่อ